ดีก่อน
เอา โอ้ ตุ๊ เอาขึ้นมา
ไปแล้ว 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 ไป
ไปเดี๋ยว
พูดน่ะลากปานเสี้ยน
ตึกบ่ ตึกบ่อะไร
ลากวะ
ตึกบ่
เอาเลย
ไป ลึกเติบเลยนี่
ยังดูดล่างออกกันดิ
ทำบ่
ลากขึ้นมานี่
เดี๋ยวมันทางมัน ตัวใหญ่
โอ้นี่อยู่ตัวใหญ่
โอ้ยยายไตหนามมันยังไง
ไผ่แห่เนี่ยดอก ทำบ่
จำมันอยู่ตรงนี้เลย
โอ้ยหมันจ้ะวะผ่านดีมวะ
ปลานิ่น
เฮ้ยปลานิ่นวะ
เอาอย่าได้ปัดแบบนี้
มึงจะใส่หัวใส่หัวยังไง
ตัวสองวะเป็นตัวแรก
สองตัวแล้ว
สองตัว
สอง
โอ้ตัวนี้นี่ตัวใหญ่
ใหญ่
โอ้ยปลาคอโอ้เดี๋ยวปลาคอใหญ่ <laughs> โอ้
ของเสียอย่าง
จุ่มเนี้ยจุ่มน้ำเนี้ยจุ่มน้ำก่อน
เดี๋ยวนี่สองตัวเดี๋ยวมาเข็งอีก
แล้วก็ไปล้างอยู่
เอาปลดก่อน
เอาอีกรอบนึง
เอาอีก
มองไหน
ปลดนี่แหละ
พุ่มพุ่นรถนี่นะ
ผมนั่นก็ได้นั่น
ปลดนี่ได้นี่ปลดนี่ได้ไหม
ผมพูดก็ได้
นี่จะ2 บาทมึงเขาหาเขาไปถอนไปยังนพี่โจง
เออ
ปลานิ่นไงเออเอาอีกก็บ่บาทหรอกเสียหน่อยยังบ่บาทเลย